ตอนนี้เราใช้สำเร็จรูปไปก่อนนะ แต่ Zero Tier นี่ก็ราคาไม่แพงนะ จ่ายเงิน แต่ว่ามันจะให้ฟรี ยี่สิบห้า ตัวแรก เราก็ไปสมัคร Zero Tier เนาะ มีคำว่า Zero Tier Center เราสมัครหรือไม่ก็คือเรา login ไปเลยก็ได้ การ login sign up คือสมัคร login แล้วก็กดเลือกที่เป็น Google ไม่ต้องสมัครแบบ Remember อะไรบอกก็อะไรกด Google เลยครับ ครับ มันก็จะมีเกี่ยวข้องกับ ตอนนี้ผมใช้คอมไปแล้ว สิบเอ็ด ตัวนะ ก็คือมี Ubuntu Ubuntu ด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะลบบางตัว เอ่อไม่ต้องลบก็ได้ช่างมันนะ มี Automation Park มีอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งตัวนี้นะ ของเดิม โอเคครับ นครปฐมก็จะลบด้วย ลบให้หมดเลยเกียดอยู่แล้ว ลบ คือสมัครอ่ะ มันจะฟรีอยู่ประมาณเท่าไหร่ยี่ห้าตัวแรกมั้งระยองลบอีก เอาสรุปผมลบหมดเลยดีกว่าช่วงนี้ ลบหมดทุกตัวนะครับ ลบหมดเลย ดี เอส ดี ก็ลบ ดี เอส ดี สอนจบไป M อันเนี้ยลบ มีเครื่องเข้ามาเติมเลยครับ ลบ delete ในกดทิ้งคือเอาแบบว่างๆเลยนะ ไม่มีอะไรเลย คือมันจะฟรีอยู่ประมาณเท่าไหร่ห้า ยี่ห้าตัวครับยี่ห้าตัว สมัคร Zero Tier ดูนะ ราคาก็ไม่แพงนะ ราคาประมาณแบบให้ฟรียี่ห้าเครื่องแรกอ่ะ มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ pricing ตัวนี้ก็คือราคามันก็จะ เราใช้อยู่คือยี่ห้าคือยี่ห้าเครื่องยี่ห้าเครื่องจะสร้างกี่ network ก็ได้นะ คือจะสร้างกี่ network ก็ได้ unlimited network แต่ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะจอยอ่ะมียี่ห้าเครื่อง เป็นแอดมินหนึ่งคนครับ ส่วนต่อมาเนี่ยคือเป็นอะไรเราจะเพิ่มเพิ่มไอตัวเนี้ยเป็น basic เนี่ย ถ้าเราจะจ่ายเงินเพิ่มก็เพิ่มครั้งละห้าเหรียญ คือห้าเหรียญเนี่ยก็คือว่าเป็นเท่าไหร่อ่ะ เพิ่มทีละยี่ห้า node ยี่ห้า node ก็คือจ่ายห้าเหรียญก็เพิ่มเป็นยี่สิบห้าหน่วยก็เป็น professional แต่ว่าแอดมินเนี่ย อันดับอันดับแรกคือแอดมินฟรี ฟรีแอดมิน แอดมินก็คือฟรีหนึ่งหนึ่งคนแต่ถ้าเกิดจะเพิ่มอีกหนึ่งคนต้องเพิ่มเดือนละสิบเหรียญ unlimit เหมือนกัน นะ แล้วต่อมาคือเป็น small business เลยนะ ก็พอ small business เนี่ยก็คือประมาณสามแอดมินแล้วก็ได้ร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบเครื่องเลย คือคอมพิวเตอร์สามารถจอยได้ร้อยห้าสิบเครื่อง ครับ และนี่ก็มี support ด้วย small business เนี่ย จ่ายประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะก็คือประมาณ สี่หมื่นกว่าบาทต่อปีมั้ง มันจอยได้จอยได้ร้อยห้าสิบเครื่องไง แต่ถ้าเกิดเราเอาแค่นี้นะก็คือเริ่มจากห้าเหรียญ ห้าเหรียญนี่คือว่าประมาณเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทอะสมมติว่าเราใช้ฟรีไปใช่ไหม แล้วเราเพิ่มอีกยี่สิบห้าเครื่อง เราต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณร้อยห้าสิบบาท ไม่เกินสองร้อยบาทอะ สองร้อยบาทอะคือได้ยี่สิบห้าเครื่องได้ห้าสิบเครื่องเลยอะ มันก็เอาห้าสิบเครื่องมาต่อแล้วก็จ่ายอีกอย่างเงี้ยแต่แอดมินมีคนเดียวนะ แอดมินมีคนเดียวก็คือสามารถไปเพิ่มลดเพิ่มลดได้ แต่จริงๆแอดมินคนเดียวก็พอแล้วนะ เราเลือกแบบ basic ครับผมเลือก basic ครับ basic เนี่ยเราก็สร้าง network มาตัวชื่อว่า create network มันจะใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ของมันอ่ะนี่คือ network ไอ ดี อ่ะคือมันได้ประมาณยี่สิบห้าเครื่อง คือรวม cloud รวมอะไรอ่ะได้ยี่สิบห้าเครื่อง แล้วเพิ่มถ้ามีแอดมินคนเดียวนะเพิ่มยี่สิบห้าเครื่องก็จะเพิ่มอีกเพิ่มอีก เพิ่มอีกครั้งละยี่สิบห้าเครื่องยี่สิบห้าเครื่องก็เพิ่มเดือนละห้าเหรียญเนี่ย ถ้าเพิ่มห้าสิบเครื่องก็เพิ่มอีกสิบเหรียญ ก็เป็นร้อยยี่สิบห้าเครื่องผมว่าก็พอนะถ้าเพิ่มสิบห้าเครื่องก็เป็นเท่าไหร่วะสิบห้าเหรียญ สิบห้าเหรียญก็ประมาณตีไปสี่สิบบาทเลย สิบห้าคูณสี่ก็หกร้อยบาทนี่คืออย่างสูงนะหกร้อยบาทต่อเดือนแต่แอดมินมีคนเดียวแล้วเราบริหารจัดการคนเดียวหกร้อยบาทต่อเดือนเนี่ย เราได้ประมาณเท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบเครื่องมั้งสองร้อยเครื่องเออร้อยยี่ห้าสองห้าสิบเออเนี่ยจำไม่ได้แล้วเว้ย <laughs> แม่ง เออเดี๋ยวยี่ห้า หก อะไรเนี่ยประมาณนั่นแหละคือครั้งละห้าเหรียญเนี่ย ตีไปยี่สิบเหรียญก็ ยี่สิบเหรียญก็เท่าไหร่อ่ะยี่สิบเหรียญก็เพิ่มได้อีกประมาณร้อยเครื่องร้อยยี่สิบห้าเครื่องก็ประมาณยี่สิบเหรียญ ก็ประมาณหกเจ็ดร้อยอ่ะ ก็ร้อยยี่สิบห้าเครื่อง เอามาต่อ Network เราสามารถตั้งชื่อได้ตอนที่ยังไม่มี node เลยนะ Create เมื่อวันยี่สิบสองเดือนเจ็ดเนี่ยเราคลิกตัวนี้เข้าไป ตั้งชื่อได้ครับตรงนี้ ผมตั้งชื่อว่า เอ พี เลยนะ เอ พี แล้วก็เป็น private นะ ไม่ต้องเป็นอะไรมาก ไม่ต้อง public private เลย แล้วก็ตัวนี้เราสามารถที่จะ manage นะ ของมันก็จะให้เป็น manage root อ่ะให้เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด หนึ่งเก้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ทับยี่สิบสี่ ไอตัวนี้เราสามารถ manage route เองได้นะ เราก็ให้ทับยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่เราลบตัวนี้ออกไปก่อนนะ advanced คือเราจะ manage เองไง ต่อไปเรา add route dot หนึ่งเลยก็ได้ครับ ผมเอา dot อะไร dot ศูนย์ทับยี่สิบสี่ทับยี่สิบสี่คืออะไร ไอ้ทับยี่สิบสี่ก็คือว่าก็คือมีเลขหนึ่งอยู่ยี่สิบสี่ตัวหนึ่งยี่สิบสี่ตัวก็หนึ่งนี่สี่ตัว แล้วก็สี่ตัว แล้วก็สี่ตัว แล้วสุดท้ายเป็นศูนย์หนึ่งตรงนี้ก็เป็นสี่อันนี้กี่ตัววะยี่สิบสี่ตัว อันนี้อะไรหนึ่งอันนี้แปดตัวดิอันนี้แปดตัวไว้แป๊บนึงเพราะฉะนั้นไอตัวนี้มันก็คืออะไรครับ ไอตัวนี้คือสองห้าห้า dot สองห้าห้า dot สองห้าห้า dot ศูนย์ตรงนี้ตามด้วย dot นะ เพราะอันนี้ก็คือ class C นั่นเองครับ ถ้าหนึ่งสิบหกตัวมันก็จะเป็นอีกคลาสหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ เอาง่ายๆของผมเอาวงแรงง่ายๆเลย กด submit เข้าไปเลยครับมันก็จะกลายเป็นตัวนี้ตัวนี้เราก็ไม่ต้อง auto assign ครับ เดี๋ยวเราจะ assign ไอ พี เอง แล้วให้เราทำการไปที่ตัว Advanced ตัวนี้ไม่มีอะไรก็อยู่เฉยๆครับไม่ต้อง เราก็จำ ไอ ดี ตัวนี้ครับ ไปติดตั้ง Zero Tier Client ก่อน Client ดาวน์โหลดเนี่ย ไปโหลดตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะติดตั้งใน Windows ก่อน โหลดตัวนี้แล้วก็ติดตั้งแป๊บเดียวห้านาทีเสร็จไม่ถึงห้านาที เดี๋ยวเราก็ติดตั้งใน Debian กับ Red Hat Debian Debian เดี๋ยวเราติดตั้งทีหลังเอาตรงนี้ก่อนครับ ติดตั้งตัวนี้ก็เน็ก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 แล้วมันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ start U I login นะ ตัวนี้ผมก็ลืม network ไปเลยครับ ไม่มีแล้วระยองเลิกครับผมอันนี้ไม่มีละเปิด Zero Tier หน่อยมันจะขึ้นมาตัวนี้ครับ มันก็มีคำว่าเมนูอยู่ให้จอย คือตัวนี้เรา forget ไปเลยครับ forgot forgot คือไม่ต่อแล้ว Join Network ไอ ดี Join อันนี้คือ My ไอ ดี ของเรานะ อันนี้คือ Zero Tier Window กด Join Network มันจะมีช่องนี้ให้กรอก แล้วก็ตัวนี้ไปใส่แค่นี้เองง่าย Join พอ Join ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับ มันจะสร้าง network ขึ้นมาชื่อ network อะไรก็แล้วแต่ปล่อยไป แล้วมันจะโผล่มาตรงนี้ member นะครับยังไม่โผล่มาเลยแป๊บเดียวก็โผล่แล้ว ไม่โผล่กด refresh มันจะมีชื่อ ไอ ดี ของเราโผล่มาด้วย management ได้นี่ไงมาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือ address ของ Zero Tier ตัวเนี้ยคือคือ address ที่เป็น ไอ ดี อ่ะหนึ่งสอง A สุดท้ายที่สามนี่หนึ่งแปดด้วยไม่หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งแปด B สุดท้ายที่ F อันนี้เราจอยแล้วครับ เมื่อจอยปุ๊บนะ ตัวนี้มันจอย ตอนนี้เราไม่รู้ว่า ไอ ดี อะไร เพราะแอดมินยังไม่ authorize ครับ เราก็สามารถ manage ได้ ตรงนี้ผมใส่ไปเลยนะ ว่า แล็ปท็อป ชื่อผมเจนสิทธิ์ชื่ออะไรก็ได้ใส่ไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่ก็ดี ตรงนี้เราผมให้ใส่ดีไปเลยครับ เอาสิบสี่แล้วกัน ใส่แล็บเนี่ย แล้วก็กดบวกเข้าไป มาดูนะ ถ้าเรายังไม่ติ๊กนะ เราเข้า DOS mode DOS แม่งเข้าไม่ได้ DOS mode นะ พิมพ์คำว่า ไอ พี config ดู มันจะขึ้นตัวนี้ อันนี้คือเครื่องไม่เกี่ยว นี่มันจะขึ้นตัวนี้ครับ อันนี้คือ zero tier แล้วมันจะขึ้น ไอ ดี นี้ เพราะมันยังไม่ต่อ และนี่คือ gateway ถ้าเราติ๊กตัวนี้ในเว็บ authorize เมื่อเรากด authorize ไปปุ๊บเนี่ย ค่า ไอ ดี มันจะเดี๋ยวค่อยดู ไอ พี address มันจะเปลี่ยน แต่ยังไม่มานะ Zero Tier ยังไม่มา เอาอีกที มาแล้วครับ เป็น สิบสี่ แล้วเห็นไหม มันจะตรงกันเลย สิบแปด หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด หนึ่ง สิบสี่ ที่เรากำหนดไว้เลยเห็นไหม นี่คือ ไอ ดี นี้ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปติดใน Ubuntu ด้วย เดี๋ยวผมกำหนดสรุปสรุปนะ ใส่ไว้แล้วนะ อันนี้เสมือนนะ โอ้ย save แล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวเราก็เอามาลิงก์กับตัวนี้ครับ นี่ แค่นี้ครับผม แล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปใช้สมัคร Google Cloud Platform ด้วยกัน ตัวนี้ได้ วี พี เอส แล้ว ต่อมาเราไปที่ตัว Google Cloud Platform คือ Account ที่ผมใช้ Google อยู่ตรงนี้ คือมันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าหมดอายุแล้ว คือผมใช้เมื่อก่อนมันให้ใช้ปีละ สามร้อย ยู เอส หนึ่งปี ผมใช้มัน Account นี้ Account แรก แล้วก็หมดอายุ แล้วก็เปลี่ยนอีก Account ก็หมดอายุเป็นปีๆ นี่หมดไป สามสี่ Account แล้ว ต่อมาไม่ได้ใช้แค่สามเดือนครับ ผมเลยมาใช้ Account นี้ นี่ แต่ตอนนี้ยังไม่สมัครนะ สมัคร Gmail ใหม่ซะ ให้สมัคร Gmail ใหม่ เปิด Gmail ขึ้นมา สมัคร Google ใหม่อะสรุปแล้วอะ Gmail ใหม่ทุกอย่างใหม่หมด ส่วน Account ที่ผมจะใช้สอนน่ะเหลืออีกประมาณสี่สิบวันมั้ง ก็จะหมดอายุ ก็คงต้องเลิก เปลี่ยน Account นี้เป็น Account ใหม่ พิมพ์เข้าไปว่า Google Cloud Platform อันนี้ผมใช้ระยองนะ ตอนนี้ผมอยู่ระยอง ผมใช้คำว่าระยอง ดี เอส ดี ศูนย์ สอง เพราะศูนย์ หนึ่งกำลังจะหมดแล้วครับ ครบสามเดือนแล้ว ตอนหลังมันให้แค่สามเดือนเอง แล้วเราไปที่ Google Cloud Platform ครับ มันจะให้ประมาณ สามร้อย บาท สามร้อย ยู เอส อ่ะ ฟรี สาม เดือน ก็คือทุกอย่างมี all free รวมทั้งอะไรรู้ไหม รวมทั้งการใช้ Google Cloud ด้วย ไอ้ไอ้คอม Cloud Computer ด้วย มันใช้ฟรีอยู่ รู้สึกว่าจะใช้ที่ ไอโอวา หรือใช้ที่อะไรเนี่ยฟรี แล้วก็ลง Ubuntu อ่ะ ฟรี รู้สึกใช้แรมแค่กิกเดียวเอง แต่ก็พอ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์รู้สึกจะประมาณ สามสิบ กิก พอครับ แต่ของผมหมดฟรีแล้ว เราก็กด getting start for free low cost คือใช้น้อยอ่ะ ใช้แค่ พี แอล ซี ตัวเดียวเอง ใส่ country ใส่อะไรไปอย่างนี้ เขาก็จะบอกว่าฟรีแล้วก็ให้เงินมา สามร้อย ยู เอส ให้ใช้หมดภายใน เก้าสิบ วันครับ แล้วก็จะไม่มี auto charge ด้วยเมื่อ free trial หมด ก็คือสมัคร Account ใหม่อ่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลไปเลยประเทศอะไร ก็เลือก เป็นสตาร์ทอัพก็ได้ครับ หรือว่าเป็น ไม่ต้องอะไรก็ได้กดไปครับ small startup นี่ก็ได้ แล้วก็ใส่อีเมล ก็อีเมลก็ตัวนี้ครับ อันนี้คือใช้ work email มันใช้คำว่า option ถ้ามีคำว่า option ก็ไม่ต้องครับ ก็กดเติมตรงนี้ไป เรากด next continue มันก็จะให้ใส่บัตรเครดิต ตืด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  Account Type แก้หน่อย ไม่เอา Business เป็นเป็น Individual ก็ใส่ Business ตึ๊ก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 ไปครับ ก็แค่นี้เองครับ แล้วก็กด Start My Thai Free Trial จบ ใส่เองครับ คือให้ใช้บัตร เอ ที เอ็ม บัตรอะไรก็ได้ มันไม่ได้หักครับ มันไม่หักเลย แต่มันจะให้กด Full Account ถ้ากด Full Account ปุ๊บหัก แต่ยังไม่หักตอนเคยแค่เกิดเงิน สามร้อย ยู เอส หมดเนี่ย มันก็หักเลยครับผม แต่ตอนนี้คือใช้ Trial Account มันก็จะไม่มี no auto charge คือที่มันบอกให้ใส่ credit card มันจะบอกว่าเราอ่ะไม่ใช่ robot ไม่ต้องเอ่อ you don't อะไร be charged unless your manual upgrade to paid account ตอนนี้ยังไม่อัปเกรดครับผม คือหมดก็หมดเลยครับผม คือมันกลัวเราเป็น robot แต่ผมยังไม่สมัครหรอก เพราะว่าผมจะเก็บไว้สมัครครั้งหน้ารออีก account หนึ่งหมดก่อน account หนึ่งเหลือประมาณกี่วันสี่สิบกว่าวันน่ะ จะหมดแล้ว account ที่ผมกำลังจะใช้นี่แหละ หมดไปผมก็สมัครเพิ่มอีกเก้าสิบวันไปเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนเมลไปเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้เมลผมเริ่มจะไม่ให้เปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่ามันต้อง verify ด้วยโทรศัพท์มือถือเบอร์โทรศัพท์มือถืออ่ะ สมัครเบอร์นี้มันสมัคร Google มากไปหน่อย เดี๋ยวครั้งหน้าก็คงต้องแบบเปลี่ยนมือถือบ้างอ่ะ ก็คืออาจจะซื้อมือถืออีกซิมหนึ่งมา ก็คือแบบใช้สมัครไอ้นี่อย่างเดียว <laughs> คือน่าจะได้ประมาณยี่สิบกว่า account มั้งสมัคร Gmail สักยี่สิบ account อย่างเงี้ยก็เริ่มใช้ไปเรื่อย account ละสามเดือน ใช่ป่ะสี่ account ก็ใช้ได้ปีหนึ่งละยี่สิบ account ก็ห้าปีอ่ะเออห้าปีก็ซิมใหม่ไว้ คือใช้ซิมแบบ เล่น iPad เฉยๆไม่ได้โทรเข้าโทรออกหรอกอ่ะตรงนี้เสร็จแล้วนะ ตรงนี้ไปทำไปทำกันเองนะครับ ผมก็จะเปิดของผมที่ Account ผมจะหมดแล้ว คือตัวนี้ครับระยอง อันนี้ผมจ่ายไปแล้วนะ ฝึกไปแล้วจ่ายไปแล้วด้วย ก็คือมีเวลาเก้าสิบวันน่ะ ตอนนี้น่าจะเหลือยังไม่ถึงครึ่งก็น่าจะเปิดได้ประมาณอาทิตย์หน้าอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็อันนี้ไว้ฝึกอบรมล้วนๆเลยไง แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆก็หมดหมดก็สมัครมาอีก เออเนี่ยแหละผมมาถึงระยองศูนย์สามแหละ ก็ได้ประมาณปีนึงอ่ะนั่นแหละปีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ว่าจะเอาไงนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็เข้าไปที่ Google Platform มันไม่มีคำว่า Trial Free ละ ก็อาจจะใช้อีเมลนี้สมัครไอ้นี่บ้างดีกว่าวะ Azure อยู่ แต่ตอนนี้ Azure ผมกำลังเจรจาครับ เพื่อนว่ากรมพัฒน์อ่ะเขารู้จักกับผู้บริหาร Microsoft ว่าผมขอฟรียาวเลยได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นเป็นการ training อ่ะ กำลังจะขอยื่นไอ้นี้ไปก่อนความจำนง ถ้าได้ปุ๊บผมก็จะเปิด Azure เลย Azure มันให้ เก้าสิบ วัน แต่ว่ามัน มันก็ลดราคาลงไปเยอะอ่ะ คือเมื่อก่อนมันมันแพง เดี๋ยวนี้มันลดราคามากเลย คือลดไปกว่าครึ่งเลยอ่ะ มันก็ถูก เดี๋ยวก็มาใช้ Azure บ้างใช้อะไรบ้าง คือสลับสลับกันอย่างเงี้ยครับ เพราะเราใช้ Linux อยู่แล้วไง ถ้าใช้ Windows อ่ะ เออ Windows ใช้ไม่ได้ Windows ก็ต้องสมัคร Paid Account อะครับ ถ้าคุณเลือก Windows ปุ๊บ Paid Account เลยครับผม ก็ต้องหักเงิน แล้วมันแพงไง เดี๋ยวสามร้อย ยู เอส เดี๋ยวก็หมดอย่างเงี้ย Ubuntu วะ ก็มี Ubuntu มี CentOS แล้วเอา วี เอ็ม Box ของ Oracle ไปลงใน Cent ก็ได้ แล้วติด Windows บน Cent ไปอีกทีก็โอเคอ่ะ แล้วก็ลง SCADA บน Cent ก็โอเคครับผมว่า เออ แล้วทำ เน็ต ข้างบน แล้วก็ติด วี พี เอ็น ติด Zero Tier บน Cent เลยก็โอเค ไม่เป็นไร Cent กับ Red Hat ก็ตระกูลเดียวกันน่ะ Red Hat Fedora Cent ตระกูลเดียวกันเลย ส่วนอะไรนะ Pi Debian Ubuntu นั่นก็อีกประเภทเหมือนกันเออนั่นแหละ มันมีหลาย distributor เออ Linux อ่ะ นั่นแหละ เพียบ มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย มี SUSE ด้วย เอส ยู เอส อี นั่นอีกแบบหนึ่ง ครับ Android นี่ก็เป็น distributor เหมือนกันนะ Android นี่ก็อดีตก็ Linux นะ kernel kernel ต่างๆนะมันยังเป็น Linux นะ ช่องที่ติดต่อ ไอ โอ ของ Android ที่เราใช้ก็เป็น Linux นะครับ kernel kernel Linux เหมือนกัน นั่นก็อีกเผ่าหนึ่ง นะครับ อะไรก็เหมือนกันแหละครับ ตระกูลนี้มัน มันหลายพันอ่ะนะหลายเผ่าหลายเผ่า เชื้อชาติเดียวกันเหมือนยูเครนรัสเซียอย่างเงี้ยสลาฟเหมือนกัน เช็กก็สลาฟใช่ป่ะโปแลนด์ก็สลาฟเนี่ย ใช่ป่ะรัสเซียมันก็ยังมีหลายเผ่าเหมือนกันเนี่ย เหมือนกัน Linux ก็มีหลายเผ่าเหมือนกัน ต้นกำเนิดก็มาจาก พ่อคนเดียวกันก็คือมาจากฟินแลนด์มั้ง Red Hat อเมริกาไปพัฒนา Ubuntu ไอ้นั่นไปพัฒนาใครว่าไอ้อังกฤษ อย่างเงี้ยยุโรปเงี้ยอ่ะแล้วคนเนี้ย มันไม่มีคำว่า create free แล้วกด create free ปุ๊บมันให้เข้าคอนโซลเลยเพราะเลิกฟรีแล้ว เออ มันให้หาเซลล์อีกเดียว เออ แต่ผมลบหมดแล้วนะแต่ต้องวง database ไปลบหมดแล้ว แล้วเล่นไปเยอะไม่รู้ตังค์เหลือแปดเจ็ดแปดพันแล้วมั้งจากหมื่นกว่าบาทอ่ะ แล้วเราไปที่คอนโซลตัวนี้ อ่ะเราสมัครฟรีกันก่อนดีกว่าวะ สมัคร Linux กันก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมา นั่นกันเดี๋ยวผมขอดูบิลก่อนค่าใช้จ่ายเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้ก็ยังฟรีอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่ามัน เท่าไหร่อ่ะเหลือประมาณเท่าไหร่วะ เหลือแปดพันกว่าบาทเออ มันก็จะบอกมันก็จะมี report อยู่ว่า มึงใช้ไปสองพันค่าอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันจะบอก report แต่ตอนนี้ยังฟรีอยู่นะมันจะมีหนักๆก็คือ Network จ่ายไปพันเจ็ดอ่ะ cloud อ่ะค่า cloud แม่งแพงไอเนี้ยแม่งแพงกว่าไอตัว เอ คิว แอล ขนาดเลือกถูกสุดแล้วเนี่ย ยังแพงเลย Computer Engine ก็ไม่เท่าไหร่มั้ง นี่แหละตอนนี้ยังฟรีอยู่ยังไม่มีอะไรเลยครับ เออก็เดี๋ยวพวกเราเบรกกันแป๊บหนึ่งนะครับแล้วสิบเอ็ดโมง สิบโมงเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อกันเพราะว่าเราให้รอสมัครก่อน ตรงนี้ Zero Tier ได้แล้วเนาะ